สวัสดีครับ วันนี้ผมจะให้ดูหินอ่อนไว้วาลกัสนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวแต่มีแร่เส้นแร่สีแดงพาดผ่านนะครับ แล้วมันจะเกิดเป็นตาหินด้วยครับ เป็นตาหินนี่ก็คือ หินที่เนื้อปูนผสมกับแคลเซียม ผสมกับธาตุเหล็กอะไรพวกนี้ครับ มันจะเกิดเป็นตาหินโดยธรรมชาติสวยงามมากครับนี่ครับ เส้นแร่สีแดงเลยครับพาดผ่าน สวยงามมากครับเนี่ยครับเป็นธรรมชาติแล้วก็มีตาหิน แววแววเป็นแก้วแววแววอยู่ที่เนื้อหินเนี่ยนะครับ นี่เป็นเส้นแร่สีแดง เนี่ยครับตาหิน อยู่ตาหิน มีเป็นแววแววเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งผมเป็นเห็นก็แปลกนะครับเนี่ยครับตาหินแววแวว ถ้าหินตัวนี้เหมาะกับ เคาน์เตอร์ไอแลนด์อย่างเงี้ยครับสวยงามมากเพราะไม่มีใคร มีนะครับที่ว่ามีเส้นแร่สีแดงพาดผ่านแบบเนี้ย เหมือนเส้นเลือดเราอย่างเงี้ยครับ ก็แปลกดีครับก็ให้เพื่อนๆในช่อง YouTube ได้ดูครับ